สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ Index Game Center เป็นเว็บบริการเติมเกมที่มีเกมต่างๆให้ทุกคนเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น League of Legends อาร์ โอ วี Teamfight Tactics หรือ Wild Rift และเกมดังอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นและข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัย สามารถทักไปที่ Index Game Center บริการรับเติมเกมราคาถูก เพจจริงผู้ติดตาม สี่หมื่น มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
มาครับตาแรกครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู หวั่นที่ไหนไม่มี ทุกคนฝากทุกคนไปดูดูคลิปใหม่ให้หน่อยได้ไหมคนละสักไลค์อะไรเงี้ย ขอบคุณทุกคนมากครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากคลิปใหม่ด้วย เหมือนผมไม่ได้ปรับ เหมือนผมว่าไม่ได้ปรับอะไรนะ ปรับระบบมันดีอะ มันอาจจะไม่ขึ้นให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็รบกวนทุกคนจริงๆ ฝากไปดูให้หน่อย ทำอะไรกันนะทำไมผมปิงปิงวะ แบบ อะไรนะสามตัวเวลสองเชนเชนเชนอุ้ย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 ไม่ค่อยชินอะผมมันต้องลงว่ะ อืมเอาเอาวัดมาละน้อง อย่างนี้แพ้นะ เที่ยวสวยครับ สวยฮะ สวยฮะ ไหนฮะหวันอะไรฮะ ไม่มีนะครับหวันอะหวันก็ไม่ใช่ช่องผมนะ เชนแฟตกับบาเรียอีกไง ยังไม่อีกไงแฟตเฉยๆ สวยทีม รีบเคลียร์เวียมีแล้วกลับดิกาได้รองเท้าละ หรือเชนแพ้ดาเรียแล้วผมไม่รู้อะไม่ค่อยเจอเชนเลยแบบสิบเกมเจอศูนย์เกมอะไรทันไหมอุ๊ยไม่ทันแต่ขอกลับก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว่าจะตัดคลิปลง TikTok หลายคลิปมากแต่แบบ ไม่ได้ตัดเลย อุ้ย ดีครับลุง ลุงเลยเหรอ ลุงอะไรอ่ะ ผมนี่แบบ วัยรุ่นนะ โอ้ โอ้โห เกิดมาไม่มีใครเคยเรียกผมลุงเลย อะไรเนี่ย โอ้โห คนแรกนี่เรียกผมลุงอะ ปกติเรียกผมน้องหมดนะ <coughs> ตายซะ โอ้โห เรียกผมลุงแบบนี้ ไม่มีนะปกติอะ ปกติไม่มีใครเรียกผมลุงนะ ยามแล้วยามแล้วยามแล้ว เรียกแบบน้องอะไรเงี้ย สวัสดีคุณซอรี่ครับ สองศูนย์อะ คิดดูดิ สามนาทีสองศูนย์แล้ว แรงมานะเนี่ย อุ้ยชิบหาย เฮ้ย ออกไปออกไป เฮ้ย เข้ามาทำไม <coughs> อุ้ย มันอืดจังวะนะเบซ่า โอ้โห ตัวละคร โคตรเจ๋งอะ เก่ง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  อืม เอาอีโมดไป หกต่อหนึ่ง โอ้ ชนะมั่งตาเนี้ย สวัสดีทุกคนด้วยครับ <coughs> ฝากทุกคนอีกรอบนึง ฝากดูคลิปใหม่ให้ที เพิ่งลงเมื่อกี้เลย แบบตัดคลิปเสร็จปุ๊บก็มา stream ละ รบกวนคุณซอรี่ด้วย ทุกคนนั่นแหละ ฝากไปดูให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ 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 ผมไปเห็นคลิปดาเลียสมาวันเนี้ย แล้วแบบ มันเท่ดีอะ แบบมัน ulti ตายหมดห้าคนอะไรแบบ สเต็ปเทพก็เลยแบบ เออ อยากเล่นบ้างอะไรก็เลย มา stream แล้วกันอะไรเงี้ย หาเรื่องแบบให้ตัวเองมา stream ให้ได้นะ อะไรทำนองเนี้ย นะ อุ๊ย โอ้โห สลับเลนเลยเหรอ ตายแล้ว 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 เคาะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห น้องชาย น้องชายไม่รู้จักดาเรียส <coughs> น้องชายไม่ได้รู้จักดาเรียสนะ น้องชายตายแล้วนะ น้องชาย อุ๊ย แย่ ไงล่ะ อุ๊ยอุ๊ย ดูดิ ผมแบบ ไม่อยากจะคุยนะชาล่าใจแบบนี้โดนพลิกไหนดูดูโดนพลิกที่ไหน ผมแบบดาเลียสแบบ top tier นะ ดูดิ สลับเลนเฉยน้องชายสลับเลนมาก็ตายนะ พี่ไม่ใช่ไก่กุ๊กปุ๊กนะครับ โอ้โห เห็นพี่มาสเตอร์จะทิมพี่เฉย นี่อีกตัวนี่อีกตัวนี่อีกตัว warp ดิ warp ดิน้องอุ้ยอุ้ยโอ้โหแฟดเลยเหรอ แฟดเลยเหรอแฟดเลยเหรอแฟดไปไหนแฟดไปไหน แฟดไปไหนน้องชาย น้องชายแฟดไปไหนอะ น้องชายไปไหนน้องชายโอ้สลับเลนเลย ได้ครับคุณซอรี่ครับสู้ๆอุ๊ย อะไรวะนะ หกนาทีป้อมในแตกเลยนะ คืออะไรเกม สู้ๆคุณซอรี่ ขอบคุณมากครับ ปั่นงานก็ฝากดูคลิปหน่อยแบบไปนั่ง ปั่นคลิป ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห อีกยกไหมล่ะน้องอีกยกไหม ดูซิดูซิ สลับเลนกันเฉยเลย บุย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  บุยบุยครับบุยบุยครับ โอ้ บุยบายบุยบาย <coughs> ชนะเชนจริงด้วย ผมไม่นี่ดิ อืม แม่งสลับเลนกันมั่วหมดอยู่ดีมิดก็ไปล่างเฉยเลยอะไรอะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป เล่นได้เปล่าเล่นได้เปล่า มาดิ โอ้ <coughs> วากาวากาวากะ <coughs> ผมแบกส่วนในทีมนะ เล่นเลนบนสนุกแบบมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องแบบหาวิธี gank อะไรเงี้ยมันแค่แบบอยู่ในเลนตี minion แล้วก็แบบ เข้ามา outplay blah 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 ทีมเราเก่งมากซึมซึม เอ็มเปรสโซ่เก่งมาก นี่มันแรงเหลืออะไรกันครับนี่มันแรงเหลืออะไรกันครับ นี่ไงน้อง ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงอะ แล้วท่าผมเยอะนะอุ้ย <coughs> ทีเดียวทีเดียวสวยทีแตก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 สวย ขอได้ปะขอได้ปะ จะเอาตังค์อะ ขอพูก็ได้ ปึ๊บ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  เงินตามแบบหมื่นหนึ่งแบบ หมื่นหนึ่ง <laughs> จบแล้ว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  ดูซิดูซิ ผมต้องไปนะเพื่อนตาย อุ้ยเชนวาร์ปเชนวาร์ปเชนวาร์ป โอ้ยโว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 ้ย ช็อต YouTube มาแล้วช็อต YouTube มาแล้ว นี่ไงช็อต YouTube มาแล้วช็อต YouTube มาแล้ว สบายโอ ช็อตแบบ YouTube <coughs> ดูเอาดาเลสผมอะ